เอาละครับกราบสวัสดีผมมาพบกันแล้วผมรับมิจายระบบคัดลอกพสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 2703 ถึงตอนที่ 2704 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ เย่เทียนได้ทำการกินยาสูบตับตอนนี้ลงไปและเจตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดของเขาก็ค่อยๆเดือดพล่านขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังค้นพบอีกว่าขอบเขตต้นกำเนิดของเขานั้นดูเหมือนจะรวมเข้ากับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้มันได้ทำให้ขอบเขตต้นกำเนิดของเขาเป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์แต่ตราบใดที่การเดือดพล่านประสบความสำเร็จมันก็ถือว่าเพียงพอเย่เทียนได้สร้างร่างกายคารทั้งหมดให้แยกออกจากกันและกันและไม่ได้ทำการแบ่งปันพลังซึ่งกันและกันดังนั้นร่างกายคารกที่แท้จริงตนอื่นๆก็จะไม่รับผลกระทบไปด้วยเมื่อเวลาผ่านไปเจตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดของเย่เทียนในที่สุดก็ถูกทำให้บริสุทธิ์และได้ทำลายเจตจำนงที่เป็นดั้งเดิมลงหากเขาเลือกที่จะละทิ้งร่างกายของตัวเองเจตจำนงต้นกำเนิดจะสามารถหลอมรวมเข้ากับต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์และกลายเป็นบรรพบุรุษเต่าต้นกำเนิดได้แต่อย่างไรก็ตามเขาจะไม่ทำเช่นนั้นในขณะนี้เจตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดของเราได้รับการยกระดับขึ้นมาแล้วมันได้ทำลายขอบเขตเราสามารถทำการศึกษาต่อไปได้โดยทำการหลอมรวมร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดและเจตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดทำการหลอมรวมทั้งสามแง่มุมเขาด้วยกันเพื่อทำการค้นหาจุดสมดุลเย่เทียนได้พยายามอย่างหนักเพื่อทำการค้นหาสิ่งเหล่านี้แต่หากต้องการที่จะเรียนรู้ให้สำเร็จมันนั้นเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็ยังคงต้องใช้เวลาที่ยาวนานในการศึกษาต่อไปเขาไม่กลัวจะเสียเวลาตราบใดที่เขาได้รับกำไรและยังมีความหวังอยู่เขาก็ยังพร้อมที่จะศึกษาต่อไปเวลาได้ผ่านไปหลายปีก่อนที่จะรู้ตัว10 ล้านทุกโบราณก็ได้ผ่านไปเย่เทียนยังไม่เลือกที่จะทำการยอมแพ้หลังจากทำการศึกษามาเป็นเวลานานเพราะเขาเองนั้นก็ได้รับอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่ได้น้อยเลยและเขาเองก็ยังเห็นความหวังอีกด้วยร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดและเจตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดที่ทำลายขอบเขตไปแล้ว มันสามารถสร้างสมดุลขึ้นมาได้อย่างแท้จริง ก่อนหน้านี้เราได้ทำการรักษาสมดุลเอาไว้ในชั่วขณะหนึ่ง แต่ถ้าหากเราต้องการรักษาสมดุลให้คงอยู่อย่างสมบูรณ์ เราจะต้องมีวัสดุบางอย่างเพื่อทำการรักษาสมดุลเอาไว้ เขาจะต้องค้นหาสสารและสร้างวิธีการที่เป็นยาสูตรลับเพื่อสร้างสมดุลขึ้นมาโดยเฉพาะ ดังนั้นในวันต่อมา เย่เทียนจึงเดินทางไปทั่วดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์และคอยค้นหาสสารภายในซากปรักหัพังแห่งการกลับชาติมาเกิดต่อเนื่องแต่เห็นได้ชัดว่ามันยากไปอย่างมากที่จะค้นพบสสารดังกล่าว แต่เย่เทียนก็ต้องอดทนและทำการค้นหาต่อไปณ ซากปรักหัพังแห่งการกลับชาติมาเกิด ภายในเศษเสี้ยวแห่งความมืด เย่เทียนเดินทางมาในที่แห่งนี้โดยไม่ตั้งใจ ซึ่งเขาไม่ได้มีความหวังสำหรับสถานที่แห่งนี้เลย แต่เขาก็ยังคงเดินออกไปอย่างช้าๆเพื่อทำการตามหาสสารที่มีประโยชน์สำหรับการรักษาสมดุลให้มีความมั่นคง และในกระทันหันเขาก็ได้เห็นดินชิ้นหนึ่ง ดินชิ้นนี้มีกลิ่นอายที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก เขาได้หยิบดินชิ้นนี้ขึ้นมา จากนั้นก็ดึงเอาของเหลวที่เป็นสีดำออกมา สสารนี้มัน เมื่อเขาได้เห็นสสารนี้ เขาก็ดูเหมือนว่าจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่าง และดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์ต่อเขา ดังนั้นเขาจึงได้นำสสารเหล่านี้มาใช้งานและเริ่มทำการศึกษา เพื่อดูว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อการรักษาสมดุลของร่างกายของเขาหรือไม่ หลังจากที่ผ่านไปช่วงเวลาหนึ่ง มันมีประโยชน์จริงๆด้วย เย่เทียนรู้สึกตื่นเต้น แต่สสารนี้เพียงแค่อย่างเดียว มันยังไม่เพียงพอ เขายังต้องหาทรัพยากรบางอย่างและใช้สสารนี้เพื่อทำการปรุงยาสูตรลับขึ้นมา แต่มันต้องใช้เวลาศึกษาเป็นเวลานาน แต่มันก็ยังมีความหวัง เส้นทางหรือวิธีการโบราณใดๆก็ตาม มันจำเป็นต้องสละและทำการศึกษาโดยผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงหลายคนก่อนที่จะสามารถศึกษาได้สำเร็จ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันกลับยังมีข้อบกพร่อง แต่ทำไมการค้นหาเส้นทางที่สมบูรณ์แบบมันถึงได้ง่ายดายเช่นนี้ เย่เทียนได้คิดกับตัวเอง ในเวลาต่อมา เขาก็ยังคงทำการศึกษาต่อไป เพราะอย่างไรก็ตาม สสารสีดำประเภทนี้มันมีอยู่มากมาย ดังนั้นจึงไม่ขาดแคลน เขาสามารถศึกษามันด้วยความมั่นใจ แม้ว่ามันจะสิ้นเปลืองไปก็ตาม โดยวิธีนี้หลายแสนยุคโบราณจึงได้ผ่านไป และในวันนี้เย่เทียนก็ได้ใช้สสารสีดำดังกล่าวและทรัพยากรต่างๆ เพื่อสร้างยาสูตรลับลำดับที่หนึ่งขึ้นมา ยาสูตรลับนี้มันสามารถรักษาสมดุลภายในระยะเวลาที่ยาวนานได้แต่มันก็ยังคงมีข้อบกพร่องที่อาจจะสร้างความเสียหายต่อรากฐานได้เช่นกันดังนั้นเขาจะต้องทำการปรับปรุงมันอีกแต่แน่นอนว่าตอนนี้อย่างน้อยเขาก็ประสบความสำเร็จภายในขั้นตอนแรกแต่และมันจะง่ายยิ่งขึ้นภายในขั้นตอนต่างโดยวิธีนี้รายร้านทุกโบราณจึงได้ผ่านไปในครั้งนี้ยาสูตรลับที่เขาสร้างขึ้นมามีความสมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากโดยได้ใช้ทรัพยากรล้ำค่ามากมายที่ไม่สามารถเปรียบเทียบได้มูลค่าของมันนั้นไม่สามารถจินตนาการได้ยาสูตรลับที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นมันจะสามารถสร้างความมั่นคงและความสมดุลได้และวิธีการที่เขาสร้างขึ้นมานั้นก็กำลังประสบความสำเร็จเช่นกันวิธีการนี้มันจะสามารถทำให้ร่างกายของเขาที่เป็นร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดและเตรียมลงในขอบเขตต้นกำเนิดรวมเข้าด้วยกันตาและเปลี่ยนแปลงมันให้กลายเป็นพลังงานใหม่พลังงานประเภทนี้จะสามารถทำให้เขาก้าวหน้าไปในเส้นทางทั้งสามพร้อมกันได้เวลาได้ผ่านไปอีก6 ล้านทุกโบราณในเวลานี้เย่เทียนได้สร้างวิธีการดังกล่าวขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งเป็นความสมบูรณ์แบบไปอย่างยิ่งส่วนยาสูตรลับก็ได้รับการพัฒนาจนสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นอาจจะกล่าวได้ว่าเย่เทียนได้ทำการศึกษาเส้นทางทั้งสามจนเสร็จสมบูรณ์แต่ขั้นตอนถัดไปก็ถึงเวลาที่ทำการทดสอบความก้าวหน้าขั้นต่อไปมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเย่เทียนได้หยิบยาสูตรลับออกมายาสูตรลับนี้มันได้ถูกเรียกว่ายารับสารเส้นทางมันสามารถรักษาสมดุลและช่วยให้เกิดผลการระเบิดอย่างรุนแรงถ้าหากคุณต้องการจะก้าวข้ามขีดจำกัดอัตราความสำเร็จของมันจะยังไม่สูงมากนักแต่อย่างไรก็ตามเขาไม่อยากจะเสียเวลาหลายร้อยล้านทุกโบราณเพื่อทำการค้นคว้าทรัพยากรที่สามารถเพิ่มอัตราสำเร็จให้ดียิ่งขึ้นเพราะมันจะเป็นการเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์แม้ว่าอัตราสำเร็จของมันนั้นจะไม่สูงมากนักแต่ขอแค่เพียงคุณพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็คงจะสามารถก้าวหน้าได้นั่นก็ถือว่าเพียงพอแล้วหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็เป็นคนแรกที่เริ่มทำการฝึกฝนทั้งสามเส้นทางพร้อมกันพลังทั้งสามค่อยๆรวมรวมเข้าด้วยกันด้วยความชื่อเสียงของยาสูตรยารับสามเส้นทางจากนั้นจึงได้เริ่มทำลายพนักการของขอบเขตรองร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดได้ถูกผู้พลังสำเร็จต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดได้ทำลายขอบเขตได้ทเวทาส่งผลให้สมดุลได้ถูกทำลายลงและการฝึกฝนครั้งแรกก็ได้ล้มเหลวในเวลาต่อมา ร่างกายของอีกร่างหนึ่งก็ได้ทำการฝึกฝนในครั้งที่สองแต่ในครั้งที่สองมันก็ยังล้มเหลวแม้ว่าจะมียาสูตรลับที่ทำให้มั่นคงและรักษาสมดุลได้แต่โอกาสในความสำเร็จของมันนั้นก็ยังคงต่ำเกินไปดังนั้นความยากในการยกระดับจึงยากมากกว่าผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดคนอื่นมากกว่า100เท่า3ครั้ง10ครั้ง20ครั้งเย่เทียนล้มเหลวครั้งละครั้งตามแต่ความล้มเหลวแต่ละครั้งก็ทำให้เขาเข้าใกล้ความสำเร็จครั้งต่อไปมากขึ้นเรื่อยๆหลายปีที่ผ่านไปหลังจากผ่านเวลาที่ยาวนานเย่เทียนก็ได้พยายามมานับร้อยครั้งหลังจากที่ทำการล้มเหลวมาแล้วหลายครั้งทรัพยากรที่ถูกใช้ไปนานก็เป็นจำนวนมหาศาลแต่โชคดีที่เขาได้ค้นพบทรัพยากรมาเป็นจำนวนมากและได้ทำการเก็บรวบรวมพวกมันเอาไว้มากมายดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับเรื่องของทรัพยากรในความพยายามครั้งที่ 162 ร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดและตีจำนวนในขอบเขตต้นกำเนิดต่างก็ทำการยกระดับในเวลาเดียวกันและด้วยความช่วยเหลือของยารับสามศาสตร์พลังงานทั้งสามศาสตร์จึงได้รวมลงเข้าด้วยกันอยู่ในสภาวะที่มีความสมดุลตลอดเวลาหลังจากนั้นไม่นานพลังงานพิเศษก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมันได้ทำให้ร่างกายต้นกำเนิดและจิตจำนงของเย่เทียนทะยานขึ้นไปตัวไม่ได้มีความขัดแย้งใดๆพลังงานพิเศษนี้ได้รับการตั้งชื่อโดยเย่เทียนว่าเป็นพลังงานแห่งความสมดุลแห่งการกลับชาติมาเกิดนี่เป็นครั้งแรกที่เขาสามารถยกระดับผ่านได้หากจำนวนในการยกระดับเพิ่มขึ้นพลังของการสมดุลก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ยกระดับครบเก้าครั้งพลังงานทั้งหมดจะเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งซึ่งความแข็งแกร่งของเขานั้นจะน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วออร่าของเย่เทียนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่เขายังไม่ได้ทำการยกระดับภายในสมบูรณ์ร่างกายของเขานั้นยังคงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลานานกระบวนการการเปลี่ยนแปลงก็ได้สิ้นสุดลงในที่สุดก็ประสบความสำเร็จในการยกระดับเย่เทียนกลับขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นและการยกระดับครั้งนี้ของเขามันสมบูรณ์แบบไปอย่างมากโดยไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆให้กับร่างกายแม้แต่น้อยถือว่าเป็นการยกระดับที่สมบูรณ์แบบที่สุดอย่างแน่นอนรากฐานและศักยภาพของเขาได้ไปถึงระดับขีดจำกัดแล้วและศักยภาพภายในอนาคตมันก็แทบจะไร้ขีดจำกัดนี่คือการเพิ่มพลังครั้งแรกของร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดก็ได้ทำลายขอบเขตครั้งแรกและเต็มลงในขอบเขตต้นกำเนิดก็ได้รับการยกระดับครั้งแรกเช่นกันด้วยความแข็งแกร่งของเราภายในปัจจุบันเราสามารถทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในขอบเขตผู้ปกครองที่ทำการเพิ่มพลังครั้งแรกได้อย่างง่ายดายเย่เทียนได้คิดกับตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามเขาไม่ทราบว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขานั้นได้ไปถึงระดับใดแต่ภายในอาณาจักรแห่งนี้มันไม่ได้มีมาตรฐานเฉพาะเจาะจงเพราะท้ายที่สุดแท้เขาก็เพิ่งจะเปิดเส้นทางนี้ขึ้นมาซึ่งมันถือว่าเป็นเส้นทางที่สี่ในตอนนี้เขากำลังคิดว่าจะประกาศเส้นทางที่สี่หรือไม่ยกตัวอย่างเช่นในสมาคมชนจางเขาได้ให้คำปฏิญาณกับต้นกำเนิดของตัวเองถ้าหากเขาไม่ทำการประกาศมันก็จะส่งผลกระทบต่อการฝึกฝนของเขาเองภายในอนาคตเราควรจะต้องประกาศมันให้ทราบเพราะท้ายที่สุดแต่การที่เราสามารถเดินทางในเส้นทางที่สี่ได้นั้นวัสดุและข้อมูลของสมาคมชนจางก็มีบทบาทที่สำคัญเช่นกันถ้าหากไม่มีข้อมูลที่แบ่งปันเหล่านี้เราก็คงจะไม่สามารถเข้าใจอะไรได้มากนักทันทีที่เขียนที่ถึงเรื่องนี้เขาก็เรียกผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงของสมาคมชนดังป่าแต่แน่นอนว่าเขาเองก็รู้สึกว่าแม้ว่าคนอื่นจะรู้เกี่ยวกับเส้นทางที่สี่แต่การยกระดับในเส้นทางที่สี่นั้นมันก็เป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากประการแรกเขาไม่สามารถขายยาสูตรทับสามเส้นทางตาแต่เขาจะขายเฉพาะยาสูตรทับ5ชนิดเท่านั้นดังนั้นผู้ปกครองที่ต้องการเดินตามในเส้นทางที่สี่และต้องการซื้อยาสูตรทับจากเขาจะต้องจ่ายราคาที่สูงเป็นอย่างมากนอกจากนี้แม้ว่าจะมียาสูตรลับดูแต่มันก็คงต้องล้มเหลวหลายครั้งซึ่งคนอื่นไม่ได้มีร่างกายเคารพมาเย่เทียนสิ่งพวกเขาจะไม่สามารถทนทานต่ออาการบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าตาณเมืองนรกพิชิตสวรรค์ยางชูได้รับการแจ้งเตือนมาจากเย่เทียนเจ้าแห่งจิตโจส่งเรียกพวกเราไปทำการประชุมอย่างนั้นเถอะมีอะไรสำคัญที่จะต้องประกาศหรือไม่ยางชูรู้สึกสับสนเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ต้องเดินทางไปณที่สักแห่งในภูมิภาคแกนกลางเย่เทียนได้เรียกสมาชิกคนอื่นของสมาคมชนต่างมาในที่แห่งนี้ซึ่งเขาไม่ทราบว่าพวกเขาจะเดินทางมาครบทุกคนหรือไม่หลังจากนั้นไม่นานเราพระพุทธแห่งสวรรค์ก็ได้เดินทางเข้ามา นอกเหนือจากเจ้าแห่งยางชูแต่ยังมีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงในขอบเขตผู้ปกครองอีกหลายคนแต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่ได้เดินทางมาพวกเขาอาจกำลังทำการปิดการฝึกฝนแต่พวกเขาไม่คิดว่าเย่เทียนจะมีเหตุการณ์ใดๆสำคัญเกิดขึ้นดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้เดินทางมาเจ้าแห่งจุดจบมีเรื่องอะไรถึงเรียกพวกเรามาในครั้งนี้เจ้าแห่งยางชูได้ทำการสอบถามเย่เทียนเห็นว่ามันถึงเวลาแต่ และคนอื่นก็คงจะคาดว่าพวกเขาคงจะไม่เดินทางมาในตอนนี้ อย่างนั้นจึงเริ่มประกาศในการประชุมทันทีว่าทุกท่านที่ข้าเชิญพวกเจ้ามาในคราวนี้เพราะข้านั้นเพิ่งจะค้นพบเส้นทางที่สี่เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาเส้นทางที่สี่อย่างนั้นเหรอเจ้าแห่งยางซูถึงกับขมวดคิ้วเจ้าแห่งจุดจบเส้นทางที่สี่คืออะไรกันท่านคงจะไม่พูดถึงเส้นทางที่สี่ที่ทำให้ผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดทำการเวลาผ่านไปตาใช่แต่เย่เทียนทำการพยักหน้าตอบรับเจ้าเราเล่นใช่หรือไม่เจ้าแห่งยางซูถึงกับต้องตกใจและผู้ปกครองหลายคนก็ได้แสดงท่าทีที่เหลือเชื่อขึ้นมาเช่นกันมันจะเป็นไปได้อย่างไรนี่เวลาผ่านไปนานเพียงแค่ไหนในตอนที่เทียนยกระดับกลายเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงแต่ในตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาได้พบเส้นทางที่สี่เมื่อเห็นว่ามีคนไม่เชื่อเย่เทียนจึงเริ่มการปลดปล่อยออร่าออกมา ตุ้มร่างกายของเย่เทียนเต็มไปด้วยออร่าของการปลดปล่อยของร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดออร่าต้นกำเนิดของต้นกำเนิดสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดที่ทำลายขอบเขตครั้งแรกและออร่าของจิตจำนวนต้นกำเนิดที่ทำลายขอบเขตครั้งแรกออร่าทั้งสามได้รำรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์พลังนี้มันเหนือกว่าออร่าของการปลุกพลังครั้งแรกของร่างกายบรรพบุรุษในสวรรค์ไปอย่างมากเมื่อเห็นเช่นนี้เจ้าแห่งยางซูและคนอื่นก็คงต้องเชื่อเจ้าแห่งจุดจบท่านทำมาได้อย่างไรเจ้าแห่งยางซูกล่าวถามด้วยความตกใจเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาสั้นๆเกี่ยวกับความคิดในการยกระดับของเขาเจ้าแห่งยางซูกล่าวขึ้นมาด้วยความประหลาดใจอีกครั้งเจ้าแห่งจุดจบทฤษฎีของเจ้านางก็เคยถูกกล่าวโดยผู้ปกครองคนอื่นเช่นกันแต่ว่ามันยากเกินไปพวกเขาไม่สามารถทำได้ดังนั้นพวกเขาจึงได้ทำการยอมแพ้แต่ข้าไม่คาดหวังเลยว่าท่านจะสามารถทำการศึกษาเรื่องนี้ได้จริงๆพวกเขาเริ่มทำการกล่าวถามทันทีว่าจะสามารถยกระดับผ่านไปได้อย่างไรถ้าหากคุณรู้ทฤษฎีแต่คุณก็จะรู้มันได้ตัวเองหากไม่มีมรดกที่เกี่ยวข้องผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดคนอื่นก็คงจะไม่สามารถเรียนรู้ได้ทุกท่านนี่คือยาสูตรลับที่ข้าได้สร้างขึ้นมาข้าได้เรียกมันว่ายาสูตรลับสามเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิดเย่เทียนได้นำยาสูตรลับสามเส้นทางออกมาใช้เขาไม่ได้มีความตันนีเขาสามารถส่งต่อวิธีการสามเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิดได้และเมื่อขอบเขตผู้ปกครองเรานี้ได้รับมรดกดังกล่าวไปพวกเขาอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเจ้าแห่งจุดจบทันทีนาที่จริงๆในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ท่านก็สามารถพัฒนาวิธีการที่รับเช่นนี้ได้แต่วิธีการนี้เหมาะสมสำหรับร่างกายของท่านเท่านั้นซึ่งมันก็คือร่างกายสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดสำหรับร่างกายมนุษย์ในสวรรค์อื่นๆมันไม่สามารถคัดลอกเลือกฝนตา มันสามารถใช้เป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงได้เท่านั้นเย่เทียนทำการพยัญชนะตอบรับใช่แล้ววิธีการสามเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิดนานมันเหมาะสมสำหรับข้าเท่านั้นแต่พวกเจ้าสามารถอ้างอิงจากวิธีการของข้าได้และเมื่อรวมกับยาสูตรลับของข้าเจ้าเองก็สามารถรับได้แต่โอกาสในความสำเร็จมันจะต่ำไปอย่างมากสร้างวิธีการของเราเองอย่างนั้นเจ้าแห่งรางชูรู้สึกว่ามันยากไปอย่างมากแม้ว่าเขาจะมีวิธีการสามเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิดเป็นข้อมูลอ้างอิงแต่เธอก็ต้องใช้เวลาอย่างแสนนานเพื่อทำการศึกษาเรื่องนี้และเธออาจจะไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้และยิ่งไปกว่านั้นวิธีการที่เธอสร้างขึ้นมาเองนั้นเธอได้เลือกเส้นทางที่สองมันจะเป็นได้จริงหรือที่ผู้ปกครองแต่เธอไปเส้นทางทั้งสามได้สำเร็จและยังมียาสูตรลับสำหรับสามเส้นทางอีกด้วยเจ้าแห่งจิตจบท่านช่วยบอกพวกเราได้ไหมว่ายาสูตรลับสามเส้นทางต่างมันคืออะไรกันแน่ผู้ปกครองคนหนึ่งได้ทำการกล่าวท้าในขณะนี้เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาอย่างเฉยเมยว่าทุกท่านจุดประสงค์ของสมาคมชนดาบคือการแลกเปลี่ยนเส้นทางการศึกษาเท่านั้นแต่ข้าไม่ได้บอกว่ายาสูตรลับที่ข้าสร้างขึ้นมานั้นจะถูกส่งมอบให้ดูหรือว่าพวกเจ้าจะมอบยาสูตรลับที่สร้างขึ้นมาให้แก่ข้าราเจ้าแห่งจิตจอท่านกำลังรอเล่นหรือเปล่าพวกเราไม่จำเป็นจะต้องบริจาคยาสูตรลับเจ้าแห่งยางชูได้กล่าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมาคนอื่นๆก็เริ่มขอคำแนะนำสิ่งที่เทียนก็ได้ให้คำแนะนำทีละขั้นตอนเช่นกันแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนักขอบเขตผู้ปกครองเหล่านี้ต่างก็ต้องการที่จะศึกษาเส้นทางที่สี่อย่างสมบูรณ์ก็ให้พวกมันไปทำการศึกษาด้วยตัวเองเพราะอย่างไรก็ตามเขาก็ได้มอบวิธีการและประสบการณ์บางส่วนไปแล้วซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าพึงพอใจราชนามินตาข่าวที่เจ้าแห่งจุดจอได้สร้างเส้นทางที่สี่ขึ้นมาก็ได้แพร่กระจายออกไปถ้าหากเป็นเส้นทางที่สี่ทั่วไปมันก็คงจะไม่มีอะไรสำคัญแต่เส้นทางที่สี่ที่เทียนทำการค้นคว้าขึ้นมานั้นมันเป็นการรวมตัวสามเส้นทางแรกเข้าด้วยกันซึ่งเป็นหนทางที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการยกระดับและยังเป็นเส้นทางที่ผู้ครองหลายคนต้องการไม่สุดติดดูในช่วงเวลาหนึ่งมีผู้ครองในขอบเขตต้องกำหนดขั้นสูงจำนวนไม่น้อยที่ต้องการได้รับเส้นทางนี้เป็นผลให้ผู้ครองหลายคนเริ่มอยากได้มรดกจากเย่เทียนและเจ้าแห่งยางชูก็รู้เช่นกันว่าเธอไม่สามารถรักษามรดกเอาไว้ได้หลังจากทำการหารือกับเย่เทียนแล้วเธอก็ได้ตัดสินใจที่ทำการขายมันแถมเย่เทียนได้ขายส่วนหนึ่งของยาสูตรลับสามเส้นทางอีกด้วยและเพื่อจุดประสงค์นี้เขาจึงได้ตัดสินใจจัดการประมูลขึ้นมาเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ครับอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นไปได้กันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเรียนครับของครับ